สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีเมษและก็ลัคนาเมษทุกทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง PKIM ห้าหกสาม หลังจากที่ห่างหายไปหลายวันเนาะ ก่อนอื่นแม่หมอขอ Happy New Year นะคะ ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะชาวเมษปีใหม่ปีนี้คุณจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปจังหวัดไหนกันบ้าง หรือใครที่นอนเปื่อยอยู่บ้านนะคะ สบายๆ คุณก็สามารถที่จะฟังช่องของแม่หมอแก้เบื่อได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องหลักคือช่องเลขมงคล และก็ช่องสำรองนะคะ ก็คือช่องนี้ช่อง PKIM ห้าหกสามนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเราก็จะมาประเดิมเปิดดวงปักษ์แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันเลย ซึ่งแม่หมอต้องบอกเลยค่ะว่าชาวเมษคะปีหน้าที่จะถึงนี้นะคะ ถือว่าคุณจะได้เปิดปีมาแบบตัวมารดานะคะ ไม่ใช่ตัวตึงธรรมดา แต่ว่าคุณคือตัวท็อปของรุ่นเลยทีเดียว เนื่องเพราะว่าดาวอังคารซึ่งก็เป็นดาวประจำตัวดาววาสนาของคุณจะโคจรเสวยมาตรฐานเป็นมหาอุดในราศีมังกรคำว่ามหาอุดนั้นก็แปลว่าสูงส่งยิ่งใหญ่ มีพลังอำนาจมากนะคะ ใครที่บ่นว่าเหนื่อยมานานนะคะ ต้นปีนี้บอกเลยว่าจะเป็นจังหวะที่คุณกำลังจะได้ผงาดขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ยังไงเตรียมกระเป๋ามารอรับทรัพย์ เตรียมตัวรับตำแหน่งกันได้เลย ทีนี้เนาะรายละเอียดจะเป็นยังไงคุณจะรวยได้แค่ไหนก็ไปเจาะลึกกันเลยนะคะเอาล่ะชาวเมษเรามาดูภาพรวมของท้องฟ้าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ก่อนค่ะ จุดโฟกัสหลักๆของคุณนะคะในช่วงปักนี้ก็จะอยู่ที่ภพกรรมะหรือว่าเรือนการงานของคุณ เนื่องเพราะว่าในตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคาร จะโคจรอยู่ในราศีมังกรและยังมีมาตรฐานเป็นมหาอุดส่งผลให้นะคะตัวของคุณในช่วงต้นปีนี้จะมีพลังไฟที่ลุกโชนมากนะคะ ความขยันก็คือที่หนึ่ง ความมุ่งมั่นก็คือยืนหนึ่ง และใครที่จะมาต่อต้านชาวเมษในช่วงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าจะกระเด็นไปไกล สู้คุณไม่ได้แน่ เพราะว่าคุณนั้นจะไม่ยอมถอยให้กับใครง่ายๆและในเรือนการงานของคุณไม่ได้มีแค่ดาวอังคารนะคะ ยังมีดาวศุกร์ดาวคู่มิตร คู่ทรัพย์ คู่โชคที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือกัน และดาวศุกร์ในมุมนี้นะคะ ก็จะผลักดันทำให้ความขยันของคุณนะคะ จะเปลี่ยนเป็นเงินเป็นรายได้ตอบแทนอยู่เสมอนะคะ เอาล่ะทีนี้เราก็มาดูไทม์ไลน์การย้ายของดาวดวงอื่นๆที่จะช่วย support ดวงชะตาของคุณเริ่มต้นจากในวันที่ ห้า มกราคม ดาวพระเกตุก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ โคจรเป็นวินาศ ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าดาวเกตคือดาวเทพเทวดา เป็นดาวแห่งจิตวิญญาณ เมื่อโคจรเป็นวินาศนั้นก็จะทำให้ชาวเมษนะคะ ช่วงนี้ คุณจะมีเซนส์แรงมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะในเรื่องของอ่าศัตรูในเรื่องของความเป็นวินาศเสียหายดังนั้นใครที่ทำอะไรลับหลังไม่หวังดีหรือว่าคิดร้ายทำลายคุณนะคะนับว่าตัวคุณจะสามารถสแกนกรรมได้ทันทีเลยนะคะจากนั้นนะคะในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ดาวพุธนะคะดาวแห่งการเจรจาสื่อสารก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรเข้าสู่ภพการงานอีกหนึ่งดวงนั่นก็แปลว่านะคะการงานของคุณก็จะเริ่มคึกคักมากขึ้นอาจจะมีเรื่องของการเจรจาการเซ็นสัญญาต่างๆเข้ามาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวเมษอาจจะต้องใช้ทักษะเนาะเกี่ยวกับการเจรจาการประสานงานการพบปะพบเจอผู้คนมากเป็นพิเศษนะคะและก็ในวันที่ สิบสี่ มกราคมค่ะปิดท้ายปักษ์นี้ด้วยดาวอาทิตย์ที่จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรด้วยเช่นกันนี่จึงเป็นจุดรวมตัวกันของแก๊งจตุรเทพนะคะคุณจะมีดาวสี่ดวงในเรือนการงานก็ว่าได้เอาล่ะค่ะชาวเมษคะเมื่อคุณมีทั้งดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารไปกองรวมกันในภพกรรมะแบบนี้ถ้าหากจะให้แปลเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆนะคะก็แปลว่างานจะทับแทบตายแต่ว่านายจะรวยมากๆเรียกว่าตั้งแต่ สิบ มกราคมเป็นต้นไปเนาะชาวเมษอยู่ๆภาระความรับผิดชอบมันจะถาโถมเข้าหาคุณเอาล่ะบางคนก็อาจจะเป็นจังหวะที่คุณได้เคลียร์งานที่ค้างมาในช่วงหยุดยาวปีใหม่อ่าหลายคนนะคะก็จะกลายเป็นเดอะแบกของออฟฟิศนะคะแต่ว่าแบกแล้วเท่นะคะแบกแล้วได้หน้าได้เงินได้ผลงานเหนื่อยแน่นอนนะคะแต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือจะเป็นเครดิตชื่อเสียงที่จะติดตัวคุณไปตลอดกาลค่ะส่วนในมุมของภพลาภะโชคลาภความสำเร็จนะคะก็ยังมีทั้งดาวเสาร์และก็ดาวพระราหูดาวคู่มิตรโคจรร่วมกันสำหรับตรงนี้นะคะก็แปลว่าโชคลาภของคุณก็จะมาจากการทำงานมาจากความกล้าและก็ connection ที่มีใครที่ทำธุรกิจสีเทาๆหน่อยนะคะเช่นทำธุรกิจกลางคืนเปิดร้านออนไลน์นะคะก็ถือว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีโชคดีๆมีลาภมีผลเข้ามาให้คุณได้รับกันนะคะ เอาละค่ะทีนี้เนาะเราก็จะมาเจาะลึกกันทีละเรื่องนะคะซึ่งแม่หมอก็จะเริ่มต้นในเรื่องที่เด่นที่สุดในช่วงนี้นั่นก็คือเรื่องของการทำงานแม่หมอต้องบอกนะคะว่าตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม ชาวเมษก็จะเป็น เอ็ม พี วี ของออฟฟิศนะคะด้วยอิทธิพลของดาวอังคารที่เป็นมหาอุดในเรือนกรรมะส่งผลให้ตัวของคุณนะคะจะมีความกระตือรือร้นนะคะในเรื่องของการทำงานอยู่นิ่งไม่ได้อยากทำนู่นทำนี่และก็เป็นช่วงที่ตัวคุณเองก็ยังงงนะคะว่าฉันจะขยันขนาดนี้ไปเพื่ออะไร ท่านที่ทำงานประจำนะคะ เจ้านายอาจจะเพ่งเล็งแต่มันก็เป็นการเพ่งเล็งที่ดี เป็นไปได้ว่าเขาจะโยนงานยากๆหินๆมาให้นะคะ แต่สิ่งที่ส่งมาให้คุณรับผิดชอบนั้นก็เป็นเพราะว่าเขาเชื่อว่ามีแค่คุณเท่านั้นที่ทำได้นั่นเองค่ะหลัง สิบเอ็ด มกราคมนะคะ พอดาวพุธย้ายมาอีกดวงนะคะ ใครที่ต้องพรีเซนต์งานปิดดีลลูกค้า ช่วงนี้ถือว่าคำพูดคำจาจะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ พูดอะไรก็มีคนเชื่อ พูดอะไรก็มีคนซื้อ มีคนฟังอยู่เสมอ ถือว่าหลัง สิบเอ็ด มกราคมไปแล้วนะคะ การพูดการเจรจาของคุณนั้นก็จะมีส่วนในการโน้มน้าวใจเกี่ยวกับการทำงานเข้ามานะคะส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นฟรีแลนซ์นะคะ ถือว่าจะเป็นจังหวะของการกอบโกยก็ว่าได้ เรียกว่างานมันจะเข้ามาชนกันจนคุณจะต้องจัดระเบียบจัดตารางชีวิตให้ดี ช่วงนี้ลูกค้าเก่าก็จะกลับมาหาลูกค้าใหม่ก็จะเข้ามาเพิ่ม ยิ่งพอดาวอาทิตย์ย้ายนะคะ ในวันที่ สิบสี่ มกราคม ก็ยิ่งจะส่งผลในเรื่องของเครดิตต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงของร้านชื่อเสียงของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ๆก็จะดังเปรี้ยงปร้าง จะมีคนพูดถึง บางทีก็จะได้ออกสื่อออกโซเชียล ทำให้มีคนเข้ามาสนับสนุนสินค้าคุณมากขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สำหรับข้อควรระวังก็มีเช่นกันด้วยความเป็นมหาอุดของดาวอังคารนั้น ก็อาจจะทำให้ชาวเมษในช่วงนี้คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก ไม่ค่อยกลัวใคร และบางทีเราก็อาจจะเผลอไปกดคนอื่น หรืออาจจะพูดจาไม่ดีนะคะ พูดตรงๆแรงๆใส่เพื่อนร่วมงาน ตรงนี้แม่หมอแนะนำว่าคุณจะต้องระวังความใจร้อน ความปากไวนะคะ พยายามใช้ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว แล้วคุณก็จะดูแพงดูมีคุณค่ามากกว่าใครนะคะ ทีนี้เรามาต่อในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะว่าเรื่องปากท้องนั้นก็สำคัญเช่นกัน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินตอนนี้ก็โคจรอยู่ในเรือนการงานค่ะ แถมยังมีมาตรฐานที่ดีโคจรเป็นเทวีโชค นั่นก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนนี้เนาะชาวเมษ รายได้การเงินของคุณนะคะ จะมาจากการทำงานล้วนๆ ไม่มีคำว่านอนเฉยๆ แล้วเงินทองผลประโยชน์จะลอยมานะคะเอาล่ะดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้จะส่งผลให้รายได้หลักของคุณจะขยับตัวสูงขึ้น ใครที่รอโบนัสรอเงินปันผลรอค่าคอมมิชชั่นก็ถือว่ามีเกณฑ์จะสมหวังค่อนข้างสูง และก็ถือว่าตัวเลขในบัญชีของคุณในช่วงนี้นะคะ ก็จะทำให้เจ้าชะตายิ้มได้ยิ้มออกนะคะและที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ในภพสหัชชะ จะส่งกระแสสัมพันธ์มาถึงดวงดาวในภพลาภะค่ะ นั่นก็แปลว่าเพื่อนจะพาเฮง การเดินทางจะนำโชคมาให้ ใครที่มี plan เนาะจะไปติดต่องานต่างจังหวัดต่างประเทศ หรือเป็นคนที่ขายของออนไลน์นะคะ ถือว่าช่องทางเหล่านี้ก็จะช่วยเกื้อหนุนให้คุณมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ข้อควรระวังก็คือดาวพระเกตุในภพวินาศค่ะ ตรงนี้ก็อาจจะส่งผลให้คุณจะมีรายจ่ายแบบงงๆเข้ามา อาจจะมีรายจ่ายที่มองไม่เห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ บางคนก็จะต้องเสียเงิน หรือจะเอาเงินไปทำบุญนะคะ เสียเงินเพราะความเชื่อ ยังไงแม่หมอขอให้คุณวางแผนเงินสำรองไว้นิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมแม่หมอยังเชื่อว่าคุณจะหาเงินเข้ามาได้เยอะมากกว่าเงินที่จ่ายออกไปอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้เราก็มาเจาะลึกนะคะในเรื่องของความรักมาดูเรื่องหัวใจกันบ้างเนาะว่าจะจึ้งหรือว่าจะจางสำหรับคนที่มีคู่ค่ะระยะนี้บอกเลยว่าคุณได้เข้าสู่โหมดคู่สร้างคู่สม จะช่วยทำมาหากินกันแบบสุดๆ เพราะดาวศุกร์ในเรือนการงานก็แปลว่าแฟนของคุณอาจจะมาช่วยงานของคุณ หรือก็อาจจะเป็นตัวคุณนั่นแหละค่ะที่จะไปช่วยงานแฟน ส่งผลให้ความสัมพันธ์จะเป็นลักษณะของ partner ชีวิตนะคะ จะช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวเอาล่ะบรรยากาศช่วงนี้ความรักอาจจะไม่ได้หวานแหววนะคะ แต่มันคือความมั่นคงที่สามารถจับต้องได้ แต่ก็ต้องระวังค่ะ เนื่องจากดาวอังคารค่อนข้างแรง ส่งผลให้บางทีนะคะ คุณอาจจะไปเผลอออกคำสั่งกับแฟนพูดจาแรงๆไปบ้าง อันนี้เบาได้ก็เบานะคะ เพราะสุดท้ายมันอาจจะกลายเป็นความน้อยใจที่คุณจะต้องไปตามแก้ทีหลังนะคะส่วนคนที่โสดนะคะ ก็นับว่าคุณนั้นมีลุ้นที่จะได้พบรักในที่ทำงาน อาจจะได้เจอคนในแวดวงสายอาชีพเดียวกัน เขาคนนั้นก็อาจจะเป็นเจ้านายเป็นลูกพี่หรือเป็นลูกค้าที่เข้ามาดีลงานพอดี คือมันจะมาในลักษณะของการที่เราจะได้เจอกันแบบเป็นการเป็นงานก่อนแล้วค่อย spark กันทีหลัง และสเปคของชาวเมษในช่วงนี้นะคะ คุณก็จะไปชอบคนที่ทำงานเก่งมีความเป็นผู้นำสูงนะคะ หรือว่ามีความขยันขันแข็งเหมือนคุณนั่นแหละ และถ้าได้ไปเจอคนแบบนี้ก็เรียกว่าหัวใจจะกระชุ่มกระชวยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ แน่นอนค่ะว่าพอมีดาวหลายดวงเนาะไปชุมนุมในเรือนการงานเยอะขนาดนี้ก็แปลว่างานจะหนักอย่างแน่นอน ส่งผลให้ชาวเมษนะคะ คุณจะต้องระวังโรคออฟฟิศซินโดรมจะถามหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดข้อบ่าไหล่ปวดหลัง เหมือนร่างกายจะตึงไปหมดก็ได้และก็ด้วยอิทธิพลของดาวอังคารที่โคจรในบ้านของดาวเสาร์ นั่นก็แปลว่าคุณจะต้องระวังเรื่องของกระดูกฟันและก็อุบัติเหตุกันให้ดี ช่วงนี้เดินเหินก็ขอให้ระวังจะสะดุดล้มนะคะ ขับรถก็อย่าใจร้อน อย่าซิ่งมากนะคะ เพื่อที่จะได้เซฟตัวเองกันนะคะ อีกจุดหนึ่งก็คือพอดาวพระเกตุโคจรเป็นวินาศ อาจจะทำให้หลายคนช่วงนี้จะมีอาการนอนไม่หลับนะคะ บางทีจะหลับหลับตื่นตื่นฝันเยอะนะคะ จนรู้สึกเพลียในตอนเช้า เอาล่ะแม่หมอแนะนำให้คุณสวดมนต์นะคะ หรือว่านั่งสมาธิก่อนนอน ก็ถือว่าจะช่วยแก้เคล็ดตรงนี้ได้ดีมากขึ้นค่ะ ก็สรุปเลยเนาะชาวเมษว่าในช่วง สิบห้า วันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ คุณคือผู้ชนะสิบทิศในเรื่องของงานนะคะ เพราะว่าดาวทุกดวงกำลังจะเปิดทางให้คุณกลับมาพังงาดกลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่ ใครที่ถูกเคยมองข้ามไปนะคะ ในรอบปีนี้คุณจะได้ฉายแสงจนคนอื่นรู้สึกแสบตา งานจะหนักนะคะ แต่ก็จะมีเงินใหญ่ๆเข้ามา เรียกว่าเงินทองความสำเร็จก็มารออยู่ตรงหน้าแล้ว เหลือแค่คุณจะก้าวขาออกไปลุยออกไปคว้ามันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ แม่หมอก็ขออวยพรนะคะ ให้ชาวเมษทุกท่านนะคะ ขอให้เปิดปีใหม่นี้มาด้วยความเฮงปังดังรวย ขอให้งานที่คุณทำสำเร็จราบรื่น ศัตรูแพ้ภัย ใครที่ซื้อลอตเตอรี่งวดนี้นะคะ ก็ขอให้ดาวพระเกตุในวินาศจงดลบันดาลให้คุณถูกรางวัลใหญ่ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันทั่วหน้า เอาให้รวยจนคนข้างบ้านงงไปเลยนะคะ ใครที่พร้อมรับคำทำนายนี้เพิ่มโอกาสในการถูกรางวัล ช่วยพิมพ์คำว่าเมษรวยแน่ๆเข้ามาในคอมเมนต์ เพื่อยืนยันรับความปังด่วนๆนะคะ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป ให้เพื่อนๆชาวเมษได้ดูกันด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้รวยกันยกแก๊งแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ